แฟนขอลดสถานะแต่ยังคุยกันอยู่ แต่มามาหายหายควรทำอย่างไรดี พวกที่แฟนขอลดสถานะแต่ยังมามาหายหายครูคมจะบอกให้มันมีข้อห้าม1ครับ อย่าถามว่าเมื่อไรจะกลับมา2ครับ ห้ามมีเรื่องบนเตียงครับ3ครับ ห้ามทักซ้ำๆครับ4ครับ ห้ามพยายามเรียกร้องความสนใจครับแต่วิธีการแก้เลยครับ การทำให้คนขอลดสถานะต้องกลับมาคุกเข่า1ครับ การเปลี่ยนตำแหน่งทางความคิดครับ จงโชว์ครับว่าเขา ไร้อิทธิพล ต่อใจเราครับ คุณจงโชว์ว่าเขาเนี่ย ไม่มีผลที่คุณจะต้องดึงเอาไว้อีกแล้ว คุณจงโชว์ว่าคุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาอีกแล้วครับ คนลดสถานะคุณแล้วยังติดต่อคุณ มันเห็นว่ามันต้องการลดสถานะคุณไว้แต่มันต้องการเลี้ยงคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ มันหวังแค่2เรื่องคือไม่ซับก็เรื่องบนเตียง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องโชว์ครับว่าเขาไร้ซึ่งอิทธิพล ต่อหัวใจของคุณแล้วครับ สิ่งนี้มันทำให้คนสงสัยทันทีครับ ว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนไป เพราะไอ้ที่ผ่านมามันมีการคาดการณ์มันอยู่แล้วว่าคุณไม่มีทางไปคุณไม่มีใครเอาคุณยังคงวิงวอนอ้อนวอนรอคอยมันอยู่แบบนี้ตลอดทั้งชีวิต แต่วันนี้พอคุณเปลี่ยนไปมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่มั่นใจครับ ข้อที่2คือคุณจะต้องกลับมาครับ ปรับลุคการแต่งตัวใหม่3ครับคือการกลับมาปรับเรื่องบนเตียงครับ คนส่วนใหญ่พออยู่กันมานานๆจะมองข้ามเรื่องนี้ครับ เรื่องบนเตียงคืออะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณไม่ปรับลุคครับ คนมันก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์ครับ หรือแม้กระทั่งครับ กิจกรรมบนเตียง มันเป็นเพียงเรื่องของการเติมเต็มด้านจิตวิญญาณครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ใครอยากแก้ปัญหาแบบให้ถึงต้นเหตุจริงๆนะครับ แนะนำไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักครับ กับคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่1อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า 1,990 เล่มที่3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่4อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่6อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ